คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องคุณหนูฉันทนาซึ่งในวันนี้จะมีฉากแต่งงานระหว่างแอนนี่และอ๊อฟ บรรยากาศของการถ่ายทำจึงเต็มไปด้วยความสวยงามไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่ตกแต่งและประดับประดาไปด้วยดอกไม้หรือแม้แต่นักแสดงเองที่แต่งองค์ทรงเครื่องกันมาแบบสวยหล่อทุกคน
จะได้ไหมน้องโอ๋
แอ คือ เออเออ อ๋ออ๋อ เฮ้ยตายตายพอแต่งตัวสวยเข้าหน่อยก็เอาแต่ถ่ายรูปกัน งานการไม่สนใจ แอะขอโทษนะคะ ถ้าได้แต่งตัวสวยแล้วงานไม่เดินแบบนี้ เจว่า กลับไปตากแดดตัวดำที่โรงงาน ดูจะได้งานมากกว่าไหมคะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะแม้ว่าในวันนี้นักแสดงแต่ละคนจะแต่งตัวกันมาอย่างชนิดไม่มีใครยอมใคร แต่ทุกคนก็ต้องยอมให้กับแอนนี่เพราะในวันนี้ชีเป็นเจ้าสาวแสนสวย
เข้า
แอะ
ชื่อมันแน่นหายใจไม่ออกอะ
คือ
แดง ควันค่ะ
เออเออ ชุดน่ะสวย แต่ยาวไปจนเดินลำบาก ขับซะจนอึดอัดแทบหายใจไม่ออก
ชื่อมันแน่นหายใจไม่ออกอะ
แถมยังเป็นชุดลูกไม้ที่ใส่แล้วคันขยเยอะ
ควันค่ะ
ต้องถอดเข้าถอดออกตลอดเวลาเนี่ยนะ แอะแอะแอะนี่คะ ถ้าสวย และปัญหาเยอะขนาดนี้
หายใจไม่ออกอะ ควันค่ะ
เจว่า เปลี่ยนชุดใหม่ มันจะง่ายกว่าไหมคะแอนนี่ คุณผู้ชมคะ สำหรับฉากแต่งงานระหว่างอ๊อฟและแอนนี่นั้นเป็นฉากที่ผ่านพ้นไปได้แบบสบายๆเนื่องจากทั้งคู่รู้จักและสนิทสนมคุ้นเคยกันมาเป็นอย่างดี งานนี้จึงไม่มีอาการเคอะเขินกันแม้แต่น้อย
<laughs>
โอ้ยตายตาย ไม่เขิน แต่หน้าแดง เอียงอาย แถมยังจับมือกันตลอดเลยเนี่ยนะ งานนี้ เจ้ว่า ชักจะยังไงยังไงซะแล้วนะคะคุณเนาะอ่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 ะ
ครับ Kun Noo Chantana นะครับจะอวสานในวันพฤหัสบดีนี้แล้วนะครับ
พลาดไม่ได้นะคะขอบอกเลยนะคะ
พลาดไม่ได้